ถ้าใครสามารถทำจิตให้เป็นอุปจารสมาธิได้อย่างเร็วทันใจ ภายใน ห้า นาทีหรือ สอง นาที สามารถที่จะใช้พลังจิตไปประกอบผลประโยชน์ ดังที่กล่าวได้ จะไปดูนรกก็ได้ ดูสวรรค์ก็ได้ หรืออยากจะรู้ว่าสถานที่นี้มีอะไร มีภูตผีปีศาจหรือเทวดาสิงอยู่หรือไม่สามารถที่จะใช้พลังจิตไปตรวจดูได้ อันนี้เป็นวิธีการไปดูนรกดูสวรรค์แบบใช้พลังจิต โดยอาศัยการภาวนาตามแบบทั่วๆไป ถ้าใครสามารถทำสมาธิจิตให้เป็นอุปจารสมาธิได้จนคล่องตัว จนชำนิชำนาญ สามารถยับยั้งสมาธิไว้ได้นานๆสามารถที่จะทำอย่างที่กล่าวแล้วได้ทั้งนั้น ประการที่สอง เขามีหลักวิชาการโดยเฉพาะ ตามคัมภีร์ท่านเรียกว่า ใช้คาถาพระเจ้าเปิดโลก คาถาพระเจ้าเปิดโลก มีบทคาถาที่พึงจะจดจำคือ พุทโธทีปังกะโล โลกะทีปัง อากาสกะสินัง วิโสทะยิ ธัมโมทีปังกะโล โลกะทีปัง อากาสกะสินัง วิโสทะยิ สังโฆทีปังกะโล โลกะทีปัง อากาสกะสินัง วิโสทะยิ พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า เป็นดวงประทีปแก้วส่องโลก ขอจงโปรดส่องสว่างทางนรก ทางสวรรค์ ให้ข้าพเจ้าเห็นจริง แจ่มแจ้ง ในการบัดนี้ด้วยเถิด ถ้าจะไปดูนรก ก็นั่งบริกรรมภาวนาว่า นรก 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 ถ้าไปดูสวรรค์ ก็นั่งภาวนาว่า สวรรค์ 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 เมื่อจิตสงบลงเป็นอุปจารสมาธิได้แล้ว ผู้ภาวนาจะมีตัวสั่น สั่นน้อย สั่นมาก แล้วแต่พลังของปีติที่จะพึงเกิดขึ้น แล้วทำให้ผู้ภาวนามีความรู้สึกว่า เรามีกายอันหนึ่ง แยกจากกายของเราไป แล้วเดินไปเที่ยว ไปดูนรก ไปดูสวรรค์ บางทีอาจจะยังไม่เห็นนรกเห็นสวรรค์ พอออกไปแล้วก็ไปเห็นผู้เห็นคน เห็นผีสางเทวดา หรือไปพบสิงสาราสัตว์ในระหว่างทางไป ตามคัมภีร์ท่านว่าให้ถามไป ทางไปนรกไปทางไหน สิ่งที่เรารู้เห็นนั้น เขาจะชี้บอก และบางทีเขาจะพาเราไปดูนรก ถ้าไปพบเทวดาถามเทวดา ทางไปสวรรค์ไปที่ไหน เทวดาเขาจะชี้บอก หรือบางทีเขาอาจจะพาเราไป แล้วก็ไปชมนรกชมสวรรค์ได้ ซึ่งมันจะเกิดเป็นมโนภาพขึ้นมาในสมาธิในขณะนั้น เมื่อเราไปดูนรกดูสวรรค์ เราอาจจะถามสุขทุกข์ของนรกของสวรรค์ แล้วเขาจะให้คำตอบตามที่เราต้องการอยากจะรู้ โดยวิธีนี้นอกจากจะไปดูนรกดูสวรรค์แล้ว สามารถที่จะน้อมพลังจิตไปดูเหตุการณ์ต่างๆได้ เหมือนกับในที่กล่าวแล้วในเบื้องต้น อันนี้เป็นวิธีการไปดูนรกสวรรค์ และอีกประการหนึ่ง ใช้คาถาพระเจ้าห้าพระองค์มาบริกรรมภาวนา คาถาพระเจ้าห้าพระองค์นั้นก็คือ อักษรย่อ นะมะพะทะ นะมะพะทะ โดยปกตินักเล่นไสยศาสตร์เขาถือเป็นคาถาบริกรรมภาวนาเพื่อปลุกพระ ท่านที่นั่งฟังอยู่นี่ ถ้าใครสามารถปลุกพระเป็น ก็แสดงว่าสามารถที่จะไปดูนรกดูสวรรค์ได้ เมื่อบริกรรมภาวนา นะมะพะทะ จิตสงบเป็นอุปจารสมาธิ ในดวงตารู้สึกว่าสว่างขึ้นมา แล้วสามารถที่จะมองเห็นนรก เห็นสวรรค์ หรือสามารถที่จะไปดูนรก ดูสวรรค์ ตามในที่กล่าวแล้ว ที่ท่านเล่น ที่ท่านใช้กัน ที่ทำกันอยู่ ตามที่รู้เห็นมา ส่วนมากจะต้องมีอาจารย์คนหนึ่งคอยนั่งคุม คอยชี้แนะ เมื่อผู้ภาวนาจะไปดูนรก ดูสวรรค์ มีอาการสั่นขึ้นมา เขาจะใช้คำ เขาจะมีคำชี้แนะว่า ให้ทำจิตให้อ่อนๆ อย่าไปฝืนความรู้สึก แล้วมองไปไกลๆ จะมองเห็นนรก หรือมองเห็นสวรรค์ ถ้าไปพบคนก็ให้ถามคนไป พบเทวดาก็ถามเทวดาไป พบผีก็ถามผีไป เขาจะชี้แนะอย่างนี้ ในเมื่อมีผู้ชี้แนะอย่างนี้ ผู้ภาวนาก็เป็นอันว่าถูกสะกดจิต เพราะในขณะนั้นจิตมีความสงบเป็นอุปจารสมาธิอ่อนๆ อยู่ในลักษณะครึ่งหลับครึ่งตื่น เมื่อมีใครพูด ใช้คำพูดสั่งลงไป จิตของผู้ภาวนาจะไปยึดคำพูดนั้น ในเมื่อยึดคำพูดนั้น สภาพจิตของผู้ภาวนาตกอยู่ในอำนาจแห่งการสะกด ในเมื่อจิตถูกสะกด ผู้สะกดเขาจะสั่งให้เป็นไปอย่างไร ย่อมเป็นไปตามคำสั่งของเขา อันนี้คือวิธีการไปดูนรกดูสวรรค์ และอีกอันหนึ่ง เขาสะกดจิตกันได้อย่างไร ที่กล่าวมานี้ก็เป็นวิธีการสะกดจิตอย่างหนึ่ง แต่ยังมีวิธีการสะกดจิตอีกอย่างหนึ่ง เท่าที่เคยได้ศึกษาเล่าเรียนมา